สวัสดีค่ะ ช่องพังซากุระควันนะคะ วันนี้ควันก็จะ มาถ่ายน้องทูน หัวนะคะ หรือน้องเหรียญทอง ก็จะมาถ่าย สับปะรด จาก เพจอีจันนะคะ ได้ต่อลมหายใจ สับปะรด ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไปรับมาจากวังทะลุนะคะ เพิ่งไปรับมาจากวังทะลุ ให้ทุกวันพุธนะคะ ทุกวันพุธ ทุกอาทิตย์ ทุกวันพุธเลยนะคะ ก็ได้ต่อ ลมหายใจให้กับชาวช้าง ได้พอ สมควรนะคะ ไม่พอสมควรแล้ว เรียกว่ายังไง ดีมากๆค่ะ ดีใจมากๆนะคะ จังหวัดย่าหมดพอดีนะคะ ช้างตกงานให้ทุกเชือกนะคะ จากเพจจันนะคะ ให้เป็น กลุ่มเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะช้างก็ได้กินนะคะ ต้นสับปะรด นี่น้อง เหรียญทองไม่ค่อยอยากเล่นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่ เอฟ ซี และก็ทั้งผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือและต่อลมหายใจให้กับชาวช้างทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ช้างทุกๆเชือกเลยนะคะ ที่ตกงานนะคะ หรือไม่ตกงานก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือชาวช้างนะคะ ต้นสองต้นก็กิน อยู่ท้องได้กิน อยู่ในทีละต้นสองต้นให้เยอะ เหยียบ กินทิ้งกินขว้างนะคะ หัดเซาซูก่อนเจียง แหวนทอง แหวนทองครับไม่อยากเล่นเลยวันนี้ ดูเหมือนไม่ค่อยจะอยากเล่นนะคะวันนี้ ต้องตื่นด้วยเลยค่ะต้องตื่น ต้องตื่นนอน ได้ยินเสียงรถผ่าน สับปะรดมาก็ตื่นขึ้นมานะคะ สัญชาตญาณของช้างได้ยินเสียงรถไม่ได้นะคะตื่น อืมอร่อย ดูการกินของเขานะคะ เพจอีจันนะคะให้ทุกวันพุธนะคะ ผู้ใดนี่ลอลิงตายแล้ว <laughs> มาถึงก็ตายแต่แล้วเลย จับแต่แล้ว ตาบงสาก็ กินหญ้าจากทางโครงการให้นะคะ เชือกละเจ็ดมัด อืมกินแบบ อร่อยมากๆเลยต้นสับปะรด หนูไม่เล่นหรอกควาน ผมยังง่วงง่วงอยู่ <laughs> ดูตา ผมยังง่วงง่วงอยู่ ค่ะ ยังนอนไม่อิ่มเลย ผมยังนอนไม่อิ่มผมยังง่วงง่วงอยู่ ผมยังไม่อยากเล่นตอนนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม เยอะดูตาเขา ยังนอนไม่อิ่มจริงๆเลย จุดมัดอ่อนไอไม่คือ เจ็ดเจ็ด ดูตาเล่นทรายจน เนาะเนาะคนเก่งเนาะ ดีครับยิ้มก่อนยิ้มก่อน เอายิ้มก่อน เยอะ หมดแล้วนะคะสอง สองต้นแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว ต่อลมหายใจอีกวันหนึ่งนะคะ สับปะรด วันเดียวค่ะวันเดียว โอเค ขอบพระคุณจากเพจอีจันมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้ มอบสับปะรดให้กับชาวช้างนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ สวัสดีขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ